เช้าเป็นดาราเย็นรับเฝ้าร้านทอง ชีวิตจริงดาบเวศตัวประกอบ หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากว่าดาราหลายคน สำหรับนักแสดงตัวประกอบที่รับบทตำรวจอยู่ตลอด จนทำให้หลายคนเห็นจนชินตา แต่พอถามว่าเขาเป็นใคร ในชีวิตจริงเขาก็เป็นตำรวจ มีชื่อว่าดาบตำรวจสิริเวชเจริญชน ตำรวจสู้ชีวิต หากว่างจากงานราชการ ก็จะรับหน้าที่เฝ้าร้านทอง เฝ้าธนาคาร ร้านสะดวกซื้อ แถมรับงานในวงการบันเทิงด้วย โดยดาบตำรวจสิริเวชเจริญชน หนุ่มตำรวจในชีวิตจริง ที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันจากการรับบทเป็นตำรวจในละครเป็นร้อยเรื่อง เริ่มเข้าวงการแสดงโดยละครเรื่องสารวัตรเถื่อน จากค่ายกันตนา ติดต่อให้ไปเล่นละครเป็นตัวประกอบ จากนั้นจึงได้เริ่มงานแสดงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จากนั้นก็เริ่มมีงานแสดงตามมาอีกมากมาย โดยมักจะได้รับบทเป็นตำรวจอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังมีผลงานภาพยนตร์ที่โด่งดังคือ โฆษณาสิงห์คะนองนา กับประโยคฮิตที่ว่า สงสัยท่านรองจะถูกยิง ล่าสุดยังมีผลงานการแสดงให้เห็นทางละครโทรทัศน์อยู่บ่อยครั้งด้วย เช่นละครทางช่องวัน จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ทั้งนี้สาเหตุที่เข้าวงการบันเทิงเก่าคือเมื่อครั้งที่ดาบตำรวจสิริเวชเข้ารับราชการตำแหน่งพลตำรวจ ที่สถานีตำรวจดับเพลิงลาดยาว มีอยู่วันหนึ่งในช่วงรอเหตุ ได้มีกองถ่ายละครจากค่ายกันตนา ได้มาติดต่อให้ตำรวจไปเล่นละครเป็นตัวประกอบเรื่อง สารวัตรเถื่อน ซึ่งไปถ่ายที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี ก็เลยชอบงานแสดงตั้งแต่นั้นมา พอได้ลองงานด้านนี้ผมก็รู้สึกชอบ เพราะเป็นงานที่ใกล้ตัวและถนัด จนผมได้มาถ่ายภาพยนตร์ชิ้นแรก สิงห์คะนองนา กับประโยคยอดฮิตที่ว่าสงสัยท่านรองจะถูกยิง โฆษณาตัวนั้นดังมาก ทำให้นักแสดงหลายคนเกิด หลังจากนั้นก็มีอีกกว่าสิบตัว ซึ่งได้รับบทหลากหลายไม่ได้ผูกบทตำรวจอย่างเดียว เงินเดือนในการรับราชการตำรวจกับภาระที่ต้องดูแลลูกเมียนั้นไม่เพียงพอ จึงต้องหาอาชีพเสริมนอกจากการรับบทตำรวจ ดาบตำรวจสิริเวชทำมาแล้วตั้งแต่การเฝ้าธนาคาร ร้านทอง จนถึงโชเฟอร์แท็กซี่ นับว่าเป็นคนสู้ชีวิตคนหนึ่งจริงๆ ถือเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆเพื่อนข้าราชการ ได้นำมาเป็นแบบอย่างในการสู้ชีวิต ทำอาชีพสุจริต ดาบตำรวจสิริเวชเจริญชน หรือดาบเวศวัย สี่สิบสี่ ปี สำหรับดาบตำรวจสิริเวชเจริญชน เป็นชาวสุราษฎร์ธานี มาจากครอบครัวฐานะยากจน มีความใฝ่ฝันอยากเป็นตำรวจ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เมื่อครั้งยังเป็นวัยรุ่นหนุ่มแน่น เขาได้ยินข่าวการเปิดสอบคัดเลือกตำรวจทั่วประเทศ จำนวน สามร้อย อัตรา เขาจึงตัดสินใจสมัครสอบ และสามารถสอบเข้ามาเป็นตำรวจได้อย่างที่ฝันไว้ ถูกเรียกตัวเข้ามารับราชการตำรวจที่กรุงเทพ ในคำสั่งบรรจุแต่งตั้งตำแหน่งยศพลตำรวจ ที่สถานีตำรวจดับเพลิงลาดยาว แผนกช่างซ่อมบำรุง โดยที่มาในการเข้าสู่วงการบันเทิง ดาบตำรวจสิริเวชได้เล่าว่า เมื่อครั้งที่ผมรับราชการตำแหน่งพลตำรวจ ที่สถานีตำรวจดับเพลิงลาดยาว มีอยู่วันหนึ่งในช่วงรอเหตุ ได้มีกองถ่ายละครจากค่ายกันตนา ได้มาติดต่อให้ตำรวจไปเล่นละครเป็นตัวประกอบเรื่องสารวัตรเถื่อน ผมก็เลยชอบงานแสดงตั้งแต่นั้นมา เงินเดือนในการรับราชการตำรวจ กับภาระที่ต้องดูแลลูกเมียไม่เพียงพอ จึงต้องหาอาชีพเสริม นอกจากการรับบทตำรวจ ผมทำงานสุจริตมาแล้วหลายอย่าง ตั้งแต่การเฝ้าธนาคาร ร้านทอง จนถึงโชเฟอร์แท็กซี่ ผมสู้ชีวิตมาตลอด